สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับตามที่เรียกร้องมา สำหรับใครหลายๆคนนะครับที่ เคยส่งงานอยู่ในเว็บ EPS นะครับเป็นงานถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปอัปโหลดภาพ แล้วก็ ใช้งานแบบ ช้านะครับ วันนี้ผมมีโปรแกรม นี่นะครับ เราเคยอัปโหลดผ่านโปรแกรม Getty Image นะครับเนาะเราคงรู้ว่ามันช้าแล้วมันทำงานยากกว่าจะอัปโหลดได้แต่ละรูปโอ้ลำบาก วันนี้ผมมีวิธีการนำเสนอเว็บเว็บหนึ่งนะครับ เว็บนั้นชื่อว่าเว็บ qhero นะครับ ตามนี้เลย คนที่มีบัญชีอยู่ใน EPS หรือ istockphoto นะครับ สามารถที่จะเข้ามาสมัครแล้วก็ อัปโหลดรูป ขึ้นไปแล้วก็อัปโหลดโดยง่ายเลยนะครับ แล้วก็ ทำงานง่ายทำงานเร็วด้วย วิธีสมัครสมัครยังไง ขั้นตอนแรกนะครับ ต้องเข้ามาที่นะครับลิงก์นี่ครับ qhero.com พิมพ์ตามผมเลยนะครับ https://qhero.com พิมพ์แล้วก็ enter นะครับ เสร็จแล้วมันจะมาเจอหน้าต่างแบบนี้นะครับ หน้าต่างแบบนี้ ให้เรามาที่ sign up นะครับ คนที่ไม่เคยสมัครมาก่อน เข้ามาทุกคนจากเว็บ iStock ทุกคนนะครับ iStock หรือ Getty Image ทุกคนเนี่ยต้องมาสมัครก่อนที่ เว็บนี้นะครับ กดตรงว่า sign up เสร็จแล้วก็ ใส่อีเมลของเรา แล้วก็ใส่ password ของเรา แล้วก็ username ใน iStock นะครับ username ใน iStock ของเรานะครับ ทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ เท่านี้ก็กด I agree เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ register รอสักครู่หนึ่งแล้วก็รอยืนยันอีเมล เสร็จแล้วก็จะสามารถเข้าไปใช้งานได้เลยนะครับ วิธีเข้าไปใช้งานข้างใน วิธีสมัครนี่ไม่ยากนะครับเนาะผมไม่ได้บอกละเอียดนะครับ ก็มาที่ตรงหน้าล็อกอินเลยเนาะไปที่ล็อกอินนะครับ เสร็จแล้วก็ล็อกอินเข้าไปเลยปั๊บรอสักครู่นะครับเข้ามาเรียบร้อยแล้วก็เจอหน้าตาประมาณนี้นะครับ หน้าตาแรก ๆ เลยก็จะเป็นประมาณนี้ บางทีก็จะโล่งๆว่างๆ วิธีอัปโหลดนะครับ ให้มาที่อัปโหลดไฟล์ แล้วก็ new batch into a new batch ถ้าเราจะอัปโหลดมันเป็นเหมือน new batch เนี่ยมันเป็นเหมือนประมาณแบบโฟลเดอร์นะครับโฟลเดอร์หนึ่งจะได้ประมาณ 100 รูป ผมเปิดให้ดูคร่าวๆเนาะประมาณนี้เนาะประมาณนี้สมมติรูปประมาณนี้ รอสักครู่นี่ครับรูปที่ผมอัปโหลดขึ้นไปเป็นรูปภาพนะครับ มันจะอัปโหลดได้อยู่2ไฟล์ไม่ใช่ 2 ไฟล์ดิ2รูปแบบก็คือเป็นรูปภาพกับเวกเตอร์นะครับ ถ้าเป็นวิดีโอเนี่ยผมลองแล้วมัน มันอัปโหลดได้อยู่แต่บางทีมันอัปโหลดแล้วมันมีข้อผิดพลาด แนะนำให้ไปอัปโหลดผ่าน FTP จะง่ายกว่านะครับ ใครที่เคยอัปโหลดวิดีโอผ่านไอของ iStock นะครับ ผ่าน FTP ก็จะรู้ว่ามันอัปโหลดง่ายกว่าพออัปโหลดไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะโผล่อยู่ข้างๆนะครับ ก่อนอัปโหลดลืมบอกไปนะครับ ก่อนอัปโหลดให้เรามากดที่ Batch นะครับ ตอนแรก นี่เริ่มต้นใหม่เลยเนาะ มาที่อัปโหลดแล้วก็มาที่ new batch นะครับปึ๊บเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะให้ตั้งชื่อตามนี้นะครับ เราจะอัปโหลดอะไร Illustrator แล้วก็เลือกที่ Illustrator แล้วก็ next next ไปแล้วก็มันบอกว่า batch name บอกว่าเหมือนใส่ชื่อโฟลเดอร์มานะครับ ให้ใช้ชื่อโฟลเดอร์มันเลยว่าจะเอาโฟลเดอร์เป็นอะไร สมมติว่าเราอัปโหลดใบไม้เนาะ เราถ่ายรูปใบไม้มาก็ nature ture nature เรียบร้อยแล้วก็ next มันสามารถที่จะลบได้นะครับไอตัวโฟลเดอร์เนี้ยเสร็จแล้วมันจะให้เราเลือกว่าเราจะเลือกเป็นอะไรแล้วก็ไป browse มา ของผมเนี่ยผมทำเวกเตอร์เนาะผมก็เลือกเวกเตอร์ 2 ไฟล์คือ EPS กับ EPS กับไฟล์ JPEG นะครับ ชื่อ 2 ชื่อต้องเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็น Illustrator แต่ถ้าเป็นรูปภาพเฉยๆก็อัปโหลดขึ้นไปเลยปึ๊บสมมติตัวนี้รูปภาพนะผมเลือกเฉพาะรูปภาพเมื่อกี้ อันนี้ผมเลือกเป็น Illustrator เอาใหม่เอาใหม่ผมเลือกใหม่เนาะ มันสามารถที่จะลบออกได้นะครับเนี่ยเมื่อกี้เราใส่ไปมันก็จะตัวนี้นะครับ Nature มาเวลาเราจะมาอัปโหลดนะครับ เราต้องมาเลือกตรงนี้ก่อนเนี่ยตรงข้างบนที่เราสร้างโฟลเดอร์ไว้ มันเป็นเหมือนประมาณ batch มันเนี่ยประมาณโฟลเดอร์หนึ่งจะได้ประมาณ 100 รูป ถ้าเต็มแล้วเราก็สร้างใหม่สร้างใหม่ไปเรื่อยหนึ่งเป็น Nature 1 2 3 4 5 สร้างใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเราไม่สร้างมันก็จะอัตโนมัติให้ แต่ชื่อมันจะไม่ได้ตั้งมาให้นะครับ ต้องลองไปศึกษาเอาเองนะครับ แต่วิธีการอัปโหลดก็คร่าวๆก็ไปอัปโหลดแล้วก็ new batch new batch เรียบร้อยแล้วปุ๊บเลือกเป็นผมมาเป็นรูปเนาะรูปง่ายกว่ารูป create a new image create image นะครับ create image โทษทีครับ ก็ next เสร็จแล้วก็ตั้งชื่อให้มัน ture กด next ปั๊บ มันก็จะให้เราเลือกรูปขึ้นมาหนึ่งรูป เห็นไหมครับ รูปของมันต้องเป็น JPEG นะ ไม่ต่ำกว่า3เมกไม่ต่ำหรือไม่เกิน3เมกไม่เกิน3เมกเสร็จแล้วก็ browse ไปหารูปเราปุ๊บเลือกขึ้นมาอัปโหลดปั๊บปั๊บปั๊บเนี่ยนะครับเลือกขึ้นมาอัปโหลดปุ๊บอันสมมติว่าเมื่อกี้เป็นรูปภาพเนาะเอารูปภาพจริงๆเลยดีกว่า จะได้เห็นภาพ ผมมีรูปประมาณรูปปุ๊บ เอารูปประมาณรูปนี้เนาะรูปมะเขือเทศปั๊บโหลดขึ้นเลยครับผม พอเราอัปโหลดขึ้นมาแล้วนะครับ มันก็จะให้เราเนี่ยเราต้องทำตามนี้นะครับ มันจะบอกว่าให้เรามีโมเดล release ไหม ถ้าไม่มีให้เรากด mark as done ปั๊บเราไม่มีนะครับ เสร็จแล้วมากด general general ตรงนี้ให้ใส่ keyword นะครับ keyword ก็เราก็หาได้ทั่วๆไปเนาะ keyword ก็ใส่เป็น tomato อะไรเงี้ยครับ enter กด enter เสร็จแล้วเราก็มาใส่ชื่อตรงนี้ชื่อมันเมื่อชื่อ abc abc อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ใส่ตรง description ด้วย abc ปั๊บแล้วก็ใส่ keyword นะครับ keyword บางที keyword แล้วก็ ให้มันถ้าเราใส่ดีๆนะครับ มันจะเป็น auto ขึ้นมาเสร็จแล้วก็มันก็จะให้เราเลือกว่าเป็นอะไรเป็น fruit เราสามารถเลือกเองได้นะครับในนี้ปึ๊บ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 ถ้าเราไม่เลือกเองแล้วก็เรามี keyword อยู่แล้วแล้วก็ Copy มาแล้วก็เพจตรงนี้แล้วก็มาเลือกตรงธีมมันนะครับปึ๊บเสร็จแล้วก็มาติ๊กตรงไหนที่เป็นสีเหลืองติ๊กทำทีละหลายหลายรูปได้นะครับ มี 4-5 รูปก็ให้เรากด shift แล้วก็กดอย่างเงี้ยครับปึ๊บเรียบร้อยมันก็จะทำพร้อม ๆ กันหมดเลย ทุกอย่างทำพร้อมกันได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อนี่ครับชื่อ ABC แล้วก็จะทำงี้ ABC ติ๊กไว้ที่ทำสองพร้อมกัน2ภาพ2ภาพ ถ้าเรามีเป็น 10 แล้วก็ทำพร้อมกัน 10 เลยมันจะมีนี่ครับเห็นไหมมันขึ้นมา เสร็จแล้วพอเรากดเสร็จปุ๊บพอเรากดติ๊กมันนิดนึงนะครับ ตรงธีมมันเนี่ยตรง keyword มันเนี่ยตรงติ๊กให้หมดนะครับ ตัวไหนที่เป็นสีเหลืองๆต้องติ๊กให้หมด แต่ทำง่ายกว่า ESP มากบอกเลย แรกๆจะยังงงอยู่ แต่หลังมาจะใช้งานได้คล่องครับผม เสร็จแล้วก็นี่ผมเสร็จปุ๊บก็กด submit ครับ1คืนก็จะโดน 1 คืนประมาณ 1 คืนนะครับ qhero ก็จะตรวจรูปของเรา ก็มันจะไปโผล่อยู่ที่ Getty Image กับ iStock นะครับ เว็บที่เราสมัครไว้ วันนี้ก็ขอจบการวิธีการสมัครและใช้งานโปรแกรม qhero กันแล้วนะครับ ครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ สวัสดีครับ